สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง อีสานบ้านเฮานะครับ วันนี้ วันที่ 20 กันยานะครับ น้ำเริ่มจะมาเยอะแล้วครับ พายุโนอึลนะครับ วันที่ ฝนไม่ตกนะครับ แต่ว่าน้ำเยอะ ครับมาดูเนี่ย ผมเข้ามานา ผมเข้ามาที่นา ผมต้องใช้ รถแทรกเตอร์นะครับ ขี่เข้ามาเนี่ยทางเข้านา น้ำท่วมหมดเลย ข้าว กำลังสวยนะครับ ผมต้องใช้รถแทรกเตอร์เข้ามา เพราะว่า ถ้าเดินเข้ามานี่น้ำลึกนะครับ น้ำตรงนี้เป็นห้วย ลำห้วยเลยเต็ม วันที่ 3ของพายุนะครับ เจอ แล้วครับ ท่วมแล้ว 3 วันแค่นั้นแหละครับ วันนี้ได้ใช้รถแทรกเตอร์เข้ามา ข้าวก็สวยครับ ข้าวสวย เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน ให้ชมบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนาสวยๆ ตอนนี้ ข้าวเขียว ข้าวเขียวเลย แต่ว่าน้ำ ดันมาท่วม นี่น้ำห้วยนะครับ ลำห้วยข้างแปลงนา ตรงนี้ลึกมากนะครับนี่ ประมาณ 3 เมตรน่าจะได้ วันที่ 3นี่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาไม่ได้ <laughs> ต้องใช้รถแทรกเตอร์นะครับ โอ้โห พรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง ถ้า น้ำยังไหลอยู่ ไหลแรงอยู่ แต่ถ้าน้ำไหลแรงอย่างนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วง แต่ว่าถ้าวันไหนที่น้ำเอื่อยๆนี่ก็ น้ำไม่ไหล เนี่ย ตรงนี้อันตรายครับ น้ำจะท่วมได้เนี่ย น้ำเอื่อยๆเฉยๆ ตอนนี้แรงครับ น้ำไหลแรงนี่ล้นออกมาจากแปลงนา มาลงในห้วย ปลาก็เยอะครับ ปลา เยอะมากเลย นี่สระผม ตรงว่างๆเนี่ย ตรงว่างๆตรงนี้นี่ เป็นสระ เลี้ยงปลาไว้ ตอนนี้ไปหมดละ ไม่เหลือ แปลงนี้เป็นแปลงที่ลึกมากเนี่ยดูน้ำปิ่มๆนะ ปิ่มๆไปต้นข้าว ก็ขอให้หยุดนะครับ หยุด ดูสภาพท้องฟ้าวันนี้ ก็ดีครับที่มันยังไม่มีฝนมาหยุดตอนกลางวันกลางคืนเมื่อคืนก็ตก ตก ปล่อยๆตกหยุดตกหยุดอยู่ทั้งคืนนะครับ เมื่อคืน ก็ดูจากข่าวก็คงจะขึ้นไปทางภาคเหนือแล้ว ขึ้นทางอีสานตอนบนไปทางภาคเหนือด้วย <coughs> ตอนนี้ อากาศดีครับ แต่ว่า น้ำเยอะ <laughs> เดี๋ยวจะไปพาไปดู พี่น้องเขาหาปูหาปลากันเขายกสะดุ้งนะครับ ผมก็เตรียมมาแล้วนี่ ไม่รู้จะได้ไปยกหรือเปล่า ไม่รู้จะมีที่ยกไหม ยกสะดุ้งหาปลานะครับ วันนี้ เดี๋ยวพาไปดูกัน กลับบ้านก่อน เอารถไปเก็บก่อน ไปว่ากันครับ โอเค ขอบคุณพี่น้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเป็นกำลังใจให้ คนทำช่องอีสานบ้านเฮาด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ